สวัสดีค่ะ จากยายการ คนบ้านบ้าน เกษตรพอเพียงทุ่งนาฟาร์มเนาะค่ะ มื้อนี้ยายการก็เอา ข้อดีและข้อเสียมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เป็นข้อเสียของการเฮ็ด ข้าวโพดเนาะค่ะ นั่นก็คือยายการเฮ็ดร่องกว้างแหมค่ะทุกคน ยายการเฮ็ดร่องกว้าง บัดทีนี้เวลาให้น้ำมันจะเปลืองน้ำเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำมันสิบ่ไป มันสิบ่ได้ มันสิร่องกว้างก็คือเราสิเปลืองเทิงน้ำแล้วก็เปลืองเทิงสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามัน ถ้าถ้าเส้นเดียว ทุกคนเห็นสายน้ำหยดเนาะค่ะ ถ้าสายน้ำหยดมีเส้นเดียวนี่ก็คือน้ำมันจะไปบ่ทั่วร่องเนาะค่ะเราจะต้องมีเวลามาขยับสาย เพื่อให้อีกร่องหนึ่งได้กินน้ำนำ นี่คือข้อเสียเนาะค่ะที่ยายการ ยายการได้เฮ็ดแล้วยายการก็จะได้รู้แล้วก็ เวลาปลูกก็คือปลูกเป็นเชิงพืชเชิงเดี่ยว มันก็จะมันก็จะได้แค่อย่างเดียวเนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือข้อเสียที่ยายการต้องเอามาแก้ไขในโคกหนองนาของยายการหรือว่าทุ่งนาฟาร์มเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดก็คือเฮ็ดเป็นร่องคู่ ซึ่งของยายการนี่จะมีตัวน้อย ร่องคู่นี่จิ น้ำ เฮาสิให้น้ำได้เร็ว แล้วก็ให้ได้พอเร็วเนาะค่ะบ่ประหยัดน้ำเว้าง่ายๆก็คือประหยัดน้ำนี่ค่ะร่องคู่ ปลูกถี่ขึ้นเนาะค่ะเฮ็ดเป็นร่องคู่ แล้วสายน้ำหยด ก็คือเฮาปลูกเรียงกับสายน้ำหยดไปเลยเนาะค่ะ เรียงกับสายน้ำหยดไปเลย แล้วพืชของเฮาอ่ะเขาจะได้กินน้ำ แล้วเวลาเฮาปล่อยน้ำไปเฮาสิปล่อยแค่หนึ่งมื้อ ในตอนหนึ่งอาทิตย์ เนาะค่ะแบบนี้ แต่ในแบบของต้นใหญ่นั่นคือต้องปล่อย อาทิตย์ ละสองมื้อค่ะทุกคน บัดที่นี่ตัวนี้นี่คือหนึ่งอาทิตย์นี่ยายการแทบสิบ่ต้องได้ปล่อยเลยเนาะค่ะเพราะว่าน้องได้น้ำเต็มที่แล้ว ตอนนี้น้องกำลังออกดอกเนาะค่ะกำลังเตรียมสิออกดอก ก็คือยายการก็ต้องฉีดยาฆ่าหนอน เมื่อออกดอกแล้วยายการก็จะบ่ฉีดยาฆ่าหนอนเด้อค่ะจะไปให้ จะไปให้ อาหารทางฝักเข้ามากกว่าเพื่อเพื่อเก็บความหวานเนาะค่ะ ส่วนป่านี่ยายการปลูกแตงไทยแซมมันก็จะมีหญ้าเนาะค่ะเพราะว่ายายการฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ได้ อันนี้ยายการเฮ็ดเป็นเกษตรในของทุ่งนาฟาร์มก็คือเกษตรหมุนเวียน ผสมผสาน ในการหมุนเวียนเอาเงินมา เพื่อที่สิเอามาปรับปรุงในสวนแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ถามว่ามันดีบ่กับเกษตรแบบนี้ทุกอย่างต้องอยู่ที่ใจมัก และก็ น้ำเนาะค่ะ ทุกคน หลังจากเฮ็ดหยังแล้วก็เลยมานั่งนั่งกินข้าวแล้วก็พากันนั่งเล่นนั่งหัวล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตของเกษตร ถ้าเฮาเฮ็ดด้วยใจรักมันก็จะออกมาดี ค่อยๆคิดค่อยๆเฮ็ดแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียน ที่ยายการเอามาทดลองปลูก ยายการบ่ได้ปลูกเพื่อนี่เด้อค่ะยายการปลูกเพื่อเรียนรู้แล้วก็ทดลองเบิ่งว่า ยายการจะเลี้ยงน้องได้บ่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือน้องให้น้ำน้องทุกมื้อ เพราะว่า ทุเรียนหน้าแล้งสิ่งที่น้องต้องการน่ะก็คือน้ำ น้องที่ขาดน้ำบ่ได้ ถ้าน้ำให้น้ำน้องตลอดน้องจะสดใสก็คือเงาะ อันนี้จะเป็นต้นเงาะเนาะค่ะ ซึ่งในสวนในทุ่งนาฟาร์มของยายการจะมีพืชที่หลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นต้นพุทราสามรสหรือว่า พุทราต้นอ้อยเนาะค่ะ เขาบอกว่ามันจะแซ่บกว่าสามรสเนาะค่ะ นี่ก็คือป่าบักสีดาของยายการซึ่งจะ ป่าสีดายายการนี่ก็เกิดปัญหาขึ้นอยู่ค่ะ ปีจะปีวังหันปีนี้ ยายการเอาบ่ทันเนาะค่ะ จะห่อบ่ทันอยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบต้น ก็เกิดเสียหายอยู่ค่ะ ซึ่ง แต่ว่ายายการก็จะได้มาแก้ไขใหม่ก็คือต่อไปนี้ก็คือบ่เอาไว้ดกเนาะค่ะเนาะบ่เอาไว้ทุกหน่วยก็จะมีตัดทิ้งแหน่ เพราะว่าถ้าเอาไว้ดก การดูแลของยายการบ่ทั่วถึงเนาะค่ะ ยายการก็เลยต้องแก้ไขตรงนี้นำ อันนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าน้องก็ดกอีหลีอยู่ อันนี้ ฝรั่งกิมจูเด้อค่ะ อายุประมาณเกือบเกือบสามปี